สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูและลัคนาธนูนะคะสำหรับคลิปนี้นะก็จะเป็นคลิปเรื่องราวความรักนั่นเอง เรามาดูซิว่าความรักของชาวธนู ในช่วงของเดือนกันยายนครึ่งด้านหลังนี้นะคะ พลังงานของคุณจะเป็นยังไงบ้าง จะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็แนวโน้มไปยังไงต่อนะคะ ก็ต้องขอโทษชาวธนูด้วยนะคะสำหรับคลิปที่ออกมาช้ามากๆเลย เพราะว่าขวัญค่อนข้างที่จะ ยุ่งนั่นเองนะคะ คงไม่ว่ากันนะ เอาละค่ะ ธนูของเรานะคะ ก็คือจะเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเอง การแบ่งวันที่นะคะ เป็นการแบ่งแบบศาสตร์ตะวันตกนะ ซึ่งไม่ตรงกับของไทยก็คือรับชมของช่องไหนยึดตามหลักของช่องนั้นได้เลยนะคะ เพราะว่าแต่ละช่องแบ่งวันที่ไม่เหมือนกันนะ พลังงานไพ่ก็เป็นแบบรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือ บางกรณีอาจจะไม่ตรงเลยก็มีนะคะ ก็ต้องดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางเท่านั้น แล้วในบางทีนะคะไพ่อาจจะสลับกันก็ได้ในส่วนที่แม่หมอพูดถึงพลังงานเขาอาจจะเป็นของคุณก็ได้นะคะ ตรงจุดนี้ก็ต้องพิจารณาตามแม่หมอไปด้วยนะ เอาละค่ะไพ่หลักของชาวธนูนะคะ เรื่องราวความรักของคุณ ได้ไพ่ The Magician นะคะ คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ฉลาดมีเหตุมีผลมีเทคนิคในการพูด หรือแก้ไขสถานการณ์ได้เก่งมากๆเลยทีเดียวด้วยสติปัญญาของคุณด้วยความฉลาดของคุณนั่นเองนะคะทำให้ความรักของคุณเอ่อเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไม่ว่าท่านที่เคยทะเลาะกันมาเคยมีเรื่องอีลุงตุงนางกันมาแล้วทีเนี้ยคุณจะใช้เหตุและผลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ใช้สติปัญญามากยิ่งขึ้น ว่าสิ่งที่เราทำไปสิ่งที่เราพูดไปเนี่ย มีข้อดีหรือข้อเสียยังไงบ้างทำนองนั้นก็มีด้วยนะคะ ซึ่งคุณสามารถแก้ไขสถานการณ์ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นให้ดีมากยิ่งขึ้น มีทั้งอ๋อสี่คทาแล้วก็เดอะซันนะคะ ความสำเร็จ ความสุข การเป็นครอบครัวหรือท่านที่เพิ่งจะเริ่มคบหากัน การพัฒนาการตกลงกันเป็นแฟนชัดเจนมากนะคะ คือความรักของคุณดีมากๆเลยล่ะชาวธนู แต่สำหรับบางคู่นะคะ บางท่านก็อาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันบ้าง มีเรื่องที่ทะเลาะกันบ้าง ไม่โอเคบ้างนะคะ แต่ทีนี้ถ้าคุณหรือคู่รักของคุณไม่เอาจิตเอาใจไป ไปคิดอะไรมากนัก ขวัญคิดว่าคุณและคู่รักของคุณน่ะจะไปกันได้ด้วยดีนะคะ ก็คือคบกันไปเรื่อยๆ สิ่งไหนที่ให้อภัยกันได้ก็ให้อภัย คนรักของคุณหรือคุณช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะออกแนวธรรมะธรรมโม ชอบทำบุญนะคะ ช่วงนี้ไหว้พระสวดมนต์หันหน้าเข้าทางธรรมมากยิ่งขึ้น อะไรที่เกิดขึ้นก็ แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมก็มีด้วยนะคะ เป็นการ ปรงๆบ้างสำหรับความรักที่ไม่ได้เป็นดั่งใจอย่างที่คุณต้องการนะคะ ส่วนบางคู่นะ ที่ขวัญเห็นก็น่าจะมีเรื่องราว รักสามเศร้าเกิดขึ้น คือห่างกันไปแล้ว หายกันไปแล้ว แต่ใจไม่ได้ห่าง ยังคิดถึง ยังอยากจะเจอเขา แต่ทีนี้นะคะ อาจจะทำให้ใครสักคนหนึ่งไม่พอใจก็ได้ด้วย แต่เขาจะพูดหรือไม่พูดนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ หรือบางท่านก็มีการประชดประชันก็มีด้วย ทีนี้ชาวธนูนะคะ คุณจะคิดได้แล้วล่ะว่าควรที่จะทำยังไงบนความสัมพันธ์นี้ ควรที่จะเลือกใคร คนที่คุณรู้สึกดีก็ได้ด้วย คือในบาง บางท่านนะ ถึงแม้ว่าคนรักของคุณจะรักคุณหรือความรักยังดีอยู่ บางมุมทำไมคุณรู้สึกโดดเดี่ยวอ่ะ รู้สึกอ้างว้างหรือรู้สึกไม่ได้เติมเต็มกับความรักครั้งนี้เลย เป็นในเรื่องของความระแวงหรือความเหนื่อยความท้อในใจคุณ ขวัญไม่รู้ว่าคุณมีปมอะไรในใจหรือเปล่า หรือว่ายังคิดถึงคนรักเก่า ใจของคุณยังอยู่ที่เขาหรือเปล่า ทำให้คุณรู้สึก ถึงแม้ว่าคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มให้คุณแต่ ยังไม่เต็มนะคะ ทำนองนั้น ยังไม่เติมเต็มสักทีเดียวเลยล่ะ เนาะ น่าจะติดค้างกับคนที่เป็นอดีตหรือเปล่านะคะ ยังลืมเขาไม่ได้ ยังมีความผูกพันกับเขา ซึ่งคุณก็หวังนะคะว่าสักวันหนึ่งเวลา เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะลืมเขาได้ ช่วงนี้เหมือนกับว่าชาวธนูค่อนข้างที่จะปลงได้เยอะกับอดีตที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านคู่รักของคุณนะคะว่าเขาเป็นยังไงบ้าง คิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณเนาะ เอ่อ ไพ่หลักของเขานะ ด้วยไพ่ Judgment เขาน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากจะรู้อยากจะทราบ ข่าวสารที่เขารอคอย สิ่งที่เขาอยากจะรู้ เขาก็จะได้รับรู้หรือแม้แต่ เอ่อ เป็นในเรื่องของเวรกรรม คนนี้อาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมของคุณก็ได้ ทำนองนั้นนะคะ ที่เขา เอ่อ มาเจอคุณ คนที่ถูกลิขิตมาถูกกำหนดมาก็มีด้วยนะคะ ทีนี้ซึ่ง เอ่อ ยังไงล่ะ มีห้าเหรียญเข้ามาด้วย แล้วก็ประกบด้วย เก้าเหรียญนะคะ ผู้หญิงเก้าเหรียญ เหมือนกับว่า ใครสักคนหนึ่งเย็นชาใส่เขาอะค่ะ ดูเหมือนเฉยๆ ดูเหมือนไม่ได้รักก็มีด้วย นะคะ ดูห่างเหินน่ะ ดูห่างไกล ดูเฉยเมยใส่เขาอะค่ะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้โอเคนะ ไม่ได้โอเคเลยมีห้าดาบ เกิดขึ้นนะคะ อะไรที่เขารู้สึกว่า ไม่โอเคกับความสัมพันธ์แบบนี้เลย คุณเฉยชาใส่คู่รักของคุณหรือเปล่าชาวธนู ซึ่ง เขาก็มี เสียความรู้สึกบ้าง แต่ทีนี้ด้วยความที่เขาเข้าใจคุณนะคะ เขาเข้าใจสถานะสถานการณ์ของคุณหรือความรู้สึกของคุณ เขาก็พยายามที่จะเข้าใจแล้วก็ปล่อยวาง ช่างมันเถอะ เพราะว่าตอนนี้ คุณก็มีเขาอยู่ เขาก็มีคุณอยู่ เรื่องอดีตก็ปล่อยไปนะคะ ทำนองนั้น พยายามที่จะเข้าใจคุณมากๆ ก็มีด้วย คือเหมือนกับว่าใครสักคนหนึ่งยังรอคนรักเก่า หรือยังคิดถึงคนรักเก่าจริงๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นการรอเขาหรือว่าคิดถึงเขาก็ตาม ความรู้สึกนึกคิด ความรู้สึกที่แบบว่า คิดถึงเขามากๆ ก็มีด้วย หรือบางกรณีนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของคนรักเก่าที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นคนที่มาจากอดีต เป็นคู่เวรคู่กรรมที่ตามกันมานะคะ จะลืมก็ลืมไม่ได้ เพราะมีความผูกพัน ก็จะมีรักสามเศร้าเกิดขึ้น สถานการณ์นี้ไม่รู้ว่าจะจบลงยังไง ความรู้สึกนี้จะลืมเขาได้หรือเปล่า ยังไม่รู้นะคะ ยังไม่แน่ไม่นอน เพราะว่าสถานการณ์นี้ยังไม่ได้รับการแก้ไข เหมือนกับว่าทุกอย่างถูกวางเฉยลง ไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้ตกลงกัน แล้วก็ไปกันเลยทำนองนั้น แล้วก็มีคนอื่นเข้ามาแทนที่ ก็มีด้วยนะสำหรับบางกรณีนะ ก็เลยยังติดค้างกับคนที่เป็นอดีตเพราะเราไม่ได้เคลียร์กัน จะไปต่อกับคนใหม่ก็ยังไม่สุด มาดูซิว่าสำหรับคนใหม่ของคุณนะคะ เขาเป็นยังไงกับคุณ เขาจะให้พลังงานแบบไหนกับชาวราศีธนูนะคะ Justice เขาเป็นคนที่ อีกใบสิ เป็นคนที่จักรวาลส่งมา <laughs> ประมาณนั้น เขาลิขิตมาแล้วอะค่ะ ที่ จะได้มาเจอคุณ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้น สิบดาบเกิดขึ้น เอ้ยนะ เขาต้องการ เขาต้องการความชัดเจน ต้องการที่จะ ให้คุณเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้น เขาจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้โอเคนะ เขาขอให้คุณเคลียร์ใจตัวเอง เคลียร์ปมในใจตัวเองทำนองนั้นแหละ ซึ่งเขาก็หวังเสมอว่าคุณจะทำได้ คุณจะตัดคนรักเก่าออกไปได้ เขาเป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจให้คุณนะคะ ไม่มีอะไรแอบแฝง เป็นคนที่ตรงไปตรงมาชัดเจนรักความถูกต้องรักความยุติธรรม The Tower เออ เขาค่อนข้างที่จะ บางอย่างก็น้อยใจบ้างนะคะ แต่เขาก็เป็นห่วงคุณ เขาก็รักคุณจริงๆนะ ชาวธนู ไม่มีอะไรแอบแฝงสำหรับเขา ไม่รู้ว่าใครนะที่ยังคาคนรักเก่าอยู่ อ่ะ มาดูซิว่า ชาวธนูนะคะ ท่านที่ไม่มีในเรื่องของมือที่สาม สถานการณ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ไม่มีในเรื่องของรักสามเศร้านะคะ พลังงานจะเป็นแบบไหน เอ๊ะ ทำไมมี The Tower ระวังการทะเลาะกันด้วยนะคะ ชัดเจนนะ อะไรที่ดื้อมากจนเกินไปนัก ไม่ฟัง ไม่มีเหตุผล เอาแต่ใจนะคะ ง้องแง้งงอแงเกินไป อาจจะนำพามาถึงการทะเลาะกันแบบไม่ตั้งใจหรือไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เรื่องไม่เป็นเรื่องก็มีด้วยนะคะ ซึ่ง อีกหนึ่งใบสิ อ๋อ และทีเนี้ย ทีเนี้ยเขาก็รู้ด้วยว่าคุณยังไม่ลืมคนที่เป็นอดีต คุณ ลังเลกับสถานการณ์ความรักครั้งนี้ค่ะ ชาวธนู คุณไม่แน่ใจ อะไรทั้งนั้น ถึงแม้ว่าเขาจะดี ก็ตาม เอาล่ะ ก็ต้องใช้เวลาไปเรื่อยๆ ศึกษากันไปนะคะ ค่อยๆคบ ค่อยๆดูกันไปนะ เพราะว่า มีไพ่ เอ่อ The Star เกิดขึ้นอยู่เหมือนกัน ก็คือในอนาคตข้างหน้านะคะ คุณและเขาไม่แน่นะว่าจะตกลงปรงใจกัน จะคบกัน เป็นแฟนกัน หรือคุณอาจจะ เขาเรียกว่าแพ้ทางเขาอะค่ะ เขาอาจจะดีกับคุณจนคุณหวั่นไหวไปตามเขาก็ได้นะคะ เนาะ ก็ดูดูกันไปนั่นเองสำหรับเรื่องราวความรักของชาวธนูนะคะ สรุปแล้วหน้าไพ่ขึ้นมานะคะ ไม่ใช่ไม่ดีนะ ดีนะคะ แต่เพียงแค่ว่าคุณอาจจะไม่ ไม่ถูกใจในบางอย่างบางประการ เท่านั้นเอง หรือว่าใจของคุณยังไม่ลืมคนรักเก่าก็ได้ด้วย ก็เลยทำให้คุณ เอ่อ เขาไม่ว่าจะดีกับคุณมากแค่ไหนก็เหมือนไม่เติมเต็มทำนองนั้น เนาะเอาล่ะเรื่องราวความรักของชาวธนูนะคะก็ประมาณนี้นั่นเอง ก็ถ้าชอบก็ช่วยกด subscribe กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะในกรณีที่แม่หมออัปเดตคลิปใหม่ๆจะได้มีการแจ้งเตือนนั่นเองส่วนท่านใดนะคะที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวแม่หมอก็ได้ให้ ไอ ดี ไลน์ทางด้านใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะก็แอดเข้ามาสอบถามค่าครูกันก่อนเพราะเมื่อไหร่ค่อยเข้ามาจองคิวกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะอันนี้ไม่ว่ากันส่วนท่านใดที่อยากจะติจะชม จะชมจะเม้นเข้ามาอะไรก็ได้นะคะขวัญอ่านทุกเม้นนะขวัญยินดีที่จะปรับปรุงให้ดีมากยิ่งขึ้นเพื่อ เอฟ ซี ที่น่ารักของขวัญนั่นเองนะคะเอาล่ะคลิปนี้นะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย